สบายดีทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องหล้าน้อย นิพนธ์เด้อแล้วก็มื้อนี้ทีมส่งน้องยันครูที่นำโดยแอสงาเนี่ยนกนิ้วก็มาเนาะแล้วก็ซึ่งเหมือจันลองกำลังจะเดินทางไปหลวงพระบางแล้ว แต่มื้อนี้เราเลือกเดินทางด้วย
ไฟรถไฟ
รถไฟฟ้าอาซารถไฟความเร็วสูง <laughs> ก็คือตื่นแต่เช้าเพื่อสิกาเกียมอะไรนู่นนี่นั่น ตอนนี้ก็คือ
นั่นน้อยสำมะโนครัวจะเลยค่ะ
นี่ <laughs> ใครน่ะ <laughs> อันหนามาดูเอาเลยนะ
ไปยืนอยู่สำมะโนครัวบ้านเจ้านี่ค่ะ
ก็คือแกล้งๆกันจะหยอกเออที่จริงก็ใช่
บ่บ่อีหลี
<laughs> เราจะเดินทางไปหลวงพระบางเนาะแล้วก็วันนี้เลือกเส้นทางนี้ก็ตื่นแต่เช้าเติบเพราะว่าเราอยู่ในเที่ยวเก้าโมงเช้าว่าซั่นเดินทางแม่พากันลุกแต่เช้าตอนนี้เข้าคิวตามระเบียบที่เพิ่นวางให้เนาะ <laughs> โอเคเรานี่ทุกคนตอนนี้ก็คือเช็คปี้เรียบร้อยเนาะเช็คปี้เรียบร้อยแล้ว ทุกคน feel ก็คือการนั่ง
ບັນດາ ທ່ານຍິງ ແລະ ທ່ານ ຊາຍ
การนั่งรถไฟครั้งแรกนะ
ຍິນດີ ຕ້ອນຮັບຜູ້ ໂດຍສານບັນດາທ່ານຂຶ້ນນັ່ງລົດໄຟ E M U ຂອງບໍລິສັດທາງ ລົດໄຟ ລາວ-ຈີນ ຈຳກັດ ກະລຸນາເຂົ້ານັ່ງຕາມບ່ອນນັ່ງລະບຸໃນປີ້ລົดໄຟຂອງທ່ານ
เพิ่นเตรียมจะออกแล้ว อืม
ຂໍໃຫ້ບັນດາທ່ານນຳກະເປົາ ແລະ ເຄື່ອງຕິດໂຕຂອງທ່ານໄວ້ ແມ່ນບໍ່ໃຫ້ເອົາໄວ້ຂ້າງພື້ນ ໂດຍໃຫ້ຮັກສາໄວ້ໃກ້ກັບໂຕທ່ານ
ตอนนี้ก็คือพนักงานเพิ่นให้เพิ่นให้คำแนะนำเกี่ยวกับแบบการนั่งรถไฟนะ
ເພື່ອ ບໍ່ໃຫ້ ຕົກໃສ່ ຄົນອື່ນ ໄດ້ຮັບ ບາດເຈັບ. ສ່ວນ ກະເປົາຂະໜາດ ໃຫຍ່ຂອງທ່ານ ໃຫ້ ວາງໄວ້ ຈຸດວາງ ກະເປົາ ຂະໜາດ ໃຫຍ່ ທີ່ທາງ ລົດໄຟ ກຳນົດ.
ว่าอิหยังควรบ่ควรบ่ เราก็ต้องได้รับรู้ไว้เพราะมันเป็นการเดินทางครั้งแรกโดยรถไฟของเรา
ຕະຫຼອດ ໄລຍະ ການເດີນທາງ ຢູ່ພายໃນຕູ້ໂດຍສານ
ก็คือต้องทำตามกฎระเบียบที่เพิ่น
ລວມທັງ ພາຍໃນ ຫ້ອງນ້ຳຂອງຂະບວນ
ออกแล้วจ้า เริ่มออกแล้วจ้า เริ่มเคลื่อนขบวนแล้วจ้า สถานีรถไฟเวียงจันทน์
아니야, 그리 갈게요. 이리 오세요. 사장님 이리 오세요. 네. 우리 사모님 더 가까이 오시라니까.
ออกแล้วออกแล้วออกแล้วกำลังเคลื่อนเคลื่อนเคลื่อน
สีต้น
ทุกคนคือแบบว่า
ตอนนี้เขาก็ความมืด
แม่
ก็
อึ๊บ
กำลังเข้าวังเวียงสถานีแรก
แม่นเลยก็แทบสิบ่รู้เมื่อหยังนิ่มนิ่มนวล
รถอุโมงค์ตอนนี้ประมาณ
นอนตื่น ตื่นนอนอยู่นี่ล่ะสิแม่น
นาทีหนึ่ง
บ่มีอิหยังให้อัปเดตหลายดอกเพราะว่าการขึ้นรถไฟก็คือจั่งใดวะ มันแทบสิบ่รู้เมื่อหั้นนะทุกคน คันสิว่าตื่นเต้นก็ตื่นเต้นอยู่ตอนลอดกองภูนี่ล่ะ
บ่มีคำบรรยาย
วังเวียงแดนงามฮอดแล้ว ใส่บดใส่บดขอเสียงใส่บดแน่
พี่สายบทตัวแท้อะตัวจริงเลย
อืม
ถ้ามีเงินสิบพันบ่บ่ได้ดอกเขาดอกเขา
<laughs>
มีเงิน
ขอกินเอาเลย
มีเงินสิบพัน
อืมขอเอา
แปะมาเหมา
คนตอนนี้ก็คือ ออกจากสถานีวังเวียงเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ ออกมาหน่อยหนึ่งก็พอดีเข้าอุโมงค์ ความเย็นรู้สึกว่าเงียบเข้ามาแล้วเนาะหาอยู่ในนี่ บ่มีหยังหลายแต่คลิปนี้ก็คือรีวิวให้เบิ่งการเดินทางว่าเป็นการเดินทางครั้งแรกด้วยรถไฟซื่อๆ พวกเราส่วนใหญ่จะส่วนหลายจะเป็นการเดินทางออกต่างแขวง หลักๆก็คือต่างแขวง เอ๊
เอาอีกแล้ว
แล้วอ๋อ เป็นจั่งใดอะ
มีแต่ลอดอุโมงค์
เย็นบ่เมื่อกี้นี้รู้สึกเย็นๆวาบๆ
รู้สึกว่า วิววิว
มันเป็นความรู้สึกใหม่เด้เรายังบ่ลึงในการเดินทางจริงก็
ออกปุ๊บเข้าปั๊บออกปุ๊บเข้าปั๊บสำหรับลอดอุโมงค์เพราะว่า ยิ่งยิ่งขึ้นไปฟากวังเวียงไปยิ่งหลายอุโมงค์
แม่นแหละ
เพื่อสิฮอดหลวงพระบาง เอา
แต่การเดินทางก็รู้สึกปลอดภัยดีรู้สึก รีแลกซ์รีแลกซ์มากมาย นี่ยังแว่นละ
นี่แหละ
เจ้าหน้าที่ในรถไฟนี่ก็ ย่างสวนไปสวนมาแต่ส่วนหลายเด้อสิบอกให้ว่าหน้าตาดีทุกคนผู้หญิงก็มีแต่คนแบบสวยๆเนาะ
เพราะว่ามีแต่ลอดอุโมงค์
นี่ก็คือหน่วยต่อไปที่เราสิรอด
อ่า ตัวนี้คือสิใหญ่อุโมงค์นี่มันรอดอีกแล
ว้าบ้
ว
เข้ามาเรียบร้อย
เข้าสู่บรรยากาศความมืดแล้ว คือพูดแหละ
คือจะฮอด
ได้แล้ว
จะถึงปลายทางแล้ว สถานีหลวงพระบางเนาะ รถก็เริ่มชะลอชะลอแล้วใกล้ละใกล้ละใกล้จะได้ลง ก็ใช้เวลาเดินทางประมาณหนึ่งชั่วโมงกับสี่ถึงห้าสิบนาที หนึ่งชั่วโมงกับสี่สิบ ตอนนี้สี่สิบเก้านาทีเนาะในเที่ยวที่เรามาเนี่ยที่เราเดินทางนี้ ถึงแล้วทุกคนถึงแล้วเตรียมพร้อมลงเลยตอนนี้เอ้ฮอดเป็นที่เรียบร้อยแล้วทุกคนไปจะได้เมล จะได้ ความรู้สึกคือโอเคเนาะใช่ป่ะ ไวสมควร ลึกลึกวัก นี่คือสถานี หลวงพระบางนะจ๊ะ นี่ทุกคนฮอด หลวงพระบาง อย่างปลอดภัยแล้วเด้อจะลอง ย่างก่อนเอ้าเมื่อได้สะ
โอ้ย พูดดิ
ใช่ ไว้ไว้สองคนน่ะนะ นี่ นี่เป็นทีมไกด์เกาหลีอันนี้เนาะ แต่เขาจะก็กันดังๆแต่เขาก็ไม่รู้เรื่องหรอก
เขาเจ้าว่าคือเขาเจ้าให้กันนี่แหละแต่ว่าบ่แม่นดอกเนาะ
เออ แม่ เท่อะไร
เท่นะ นี่เราเห็นตัวเองเจ็บหัวอยู่
ได้จะมาเปลี่ยนกันลูกของเขาเจ้าลูกนะ ฮะ อาจจะลูกของเขาซะ
ช่วงนี้อากาศเย็นเลย
ตอนนี้ก็คือถึกทิมอีกแล้ว ก็มาสู่หลวงพระบางปั๊บกะ อากาศก็จะประมาณนี้เลยเย็นเย็นเย็นได้นึงแต่ว่ากับกำลังดีล่ะ นี่ก็คือทีมงานคุณแม่มารีมาหับแล้วจ้า หลวงพระบาง
อารมณ์ดีแต่เช้าเหรอ
<laughs> ค่ะหลวงพระบางเป็นทางการ แล้วก็ขึ้นรถ ของเพื่อน ทางทีมงานแม่มารีมารับจ้า อันนี้ก็คือเพื่อนคุณเพื่อนมารับ
มาพี่แม่บริการจ้า
สบายดี
แม่มารีมาหา คุณแม่มารีโอ้ยบริการขับบริการแน่เถอะ
เอ้ยนะ
<laughs> ปีใหม่มาหน้าตามิตรบุตรสดชื่นสดชื่น คุณแม่ก็ดูสวยขึ้นคุณลำไยก็ดูเด็กลงมากเลย
เอ๊ะโกสีเขียวเสียเขียวเสียเขียว
สีเขียว
เอ๊ะ
อ่าแล้วก็
กอดเพื่อเด้อ
กอดเพื่อนในเด้อ
ฮักเขา ฮักเขา
เขียวแล้วบ่แม่นหักขาวเสือเขียวบัด
เออ
ขอบใจสำหรับการต้อนรับ
มาขึ้นรถลง
ขอบใจแล้วสำหรับการต้อนรับเนาะโอเค ทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็คือ เทิงหลวงพระบางเป้าหมายเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ทีมงานคุณแม่มาลีพร้อมด้วย เพื่อนตุ่นมาหับเรียบร้อยแล้วเอาเป็นว่าคลิปนี้จะจบไว้ส่ำนี้ก่อนเพราะว่าเขายังมีอีกหลายกิจกรรมให้ท่านติดตามเนาะฝากติดตามช่องหล้าน้อย นิพนธ์เด้อกดเข้าไปหาหล้าน้อยเด้อสำหรับคลิปนี้จะไปเที่ยวต่อกันเด้อบ๊ายบาย
มีแต่ความสบายเลยพี่น้อง